ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมเศรษฐีอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าซึ่งในวันนี้ก็อ่าได้มี อีเวนต์กิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าซึ่งในอีเวนต์นี้ก็เป็นอ่าอีเวนต์ของการ์ดตัวละครนั่นเอง ซึ่งการ์ดจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อ่าซึ่งการ์ดตัวละครที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมก็ จะเป็นเจ้าตัวของทางฝั่งนี้นะครับผมอ่ามีชื่อว่า มาม่อนนะครับผม ก็จะมีสองแบบก็คือจะเป็นอ่า แบบมาม่อนที่เป็นอ่า S บวก แบบ เป็นตัวจริงเลยนะครับผมแล้วก็อ่ามีอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เป็น อ่ามาม่อนลูกอมดาวนั่นเองนะครับผม ผมจะเรียกว่าอ่ามาม่อนผู้ดูแลสัตว์แล้วก็อ่า มาม่อนลูกอมดาวก็แล้วกันนะครับผม อ่าซึ่งความสามารถของ มาม่อนผู้ดูแลสัตว์นะครับผมก็ จะเป็นความสามารถ อ่าเมื่อก่อสร้างพื้นที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ มีโอกาสที่จะอ่าอัปเดตแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะอ่าย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษของแผนที่นั้นๆได้นะครับผม ซึ่งก็จะเพิ่มโอกาสครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนั่นเอง อ่าต่อมาที่ความสามารถที่สองนะครับผมก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก่อสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์กนะก็จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ่าสุ่มก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมอ่ามากวน คู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีโอกาสเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกพื้นที่ของเราก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ อ่าขโมย ค่าผ่านทางของเมืองที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามมานะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นอ่า ลูกอมดาวมาม่อนนะครับผมก็ความสามารถคล้ายๆกันเลยนะครับผมซึ่งในตัวนี้นะครับก็ อ่าเมื่อก่อสร้างนะครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีแล้วก็อ่าเรียกย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับผม ส่วนความสามารถที่สองก็เหมือนกันนะครับผมเป็น เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์ค สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ่า สุ่มสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมา อ่าก่อกวนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมจะไม่มีความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกนะครับผม ก็จะขโมยมาเบิล ที่แพงที่สุดของเมืองนะครับผมจะไม่มีนะครับ อ่า ก็จะไม่มีอ่า ขโมยค่าผ่านทางที่แพงที่สุดมานะครับผม ซึ่งอ่าเจ้าตัวของลูกอมดาวนี้ผมได้ทำการซื้อมาเมื่อกี้แล้วนะครับผม ในราคาอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยดาวนะครับผมอ่านี่นะครับ ก็สามารถซื้อได้หนึ่งครั้งแล้วก็ซื้อได้ทุกคนนะครับผมตัวนี้นะครับ เหมือนเป็นตัวฟรีนะครับผมอ่า แต่ว่าการที่เราจะอัปเกรดนะครับผมเราต้องอ่ามาซื้อ อ่าการ์ด A นะครับผม การ์ด A ที่เป็นหมูเนี่ยนะครับผมเพื่อไปอัปเกรดอย่างเดียวนะครับผม การ์ดชนิดอื่นจะไม่สามารถนำมาอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ โอเคซึ่งการที่เราจะได้เจ้าตัวนี้มานะเราต้องอ่ะ เราสามารถนำมาแลกนี้ได้เลยนะก็ เจ็ดหมื่น ลูกอมดาวนะครับผมก็สามารถนำมาแลกมาม่อนผู้ดูแลสัตว์ได้เลยนะเป็น อ่า S บวกเลเวลยี่สิบเก้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะได้รับการ์ด A มาด้วยนะ อ่ายังไม่พอก็จะได้อัญมณีนะครับผมบวก หกทุกสถานะนะครับผมอ่า ก็ถ้าใครมีลูกอมดาวเยอะนะครับผมก็ สามารถนำมาแลกได้ไปเลยนะครับ เจ็ดหมื่น ลูกอมดาวนั่นเองนะครับ อ่าก็จะมีนี่นะครับผมเป็นการ์ดนะครับผมก็สามารถนำลูกอมดาวมาแลกได้นะครับผม ก็จะมีตั้งแต่อ่าดิมิเตอร์นะครับผม เฟดนะครับผมอ่าลา ดาร์คลูเชียนะครับผมไว้มอนากานะครับผม อ่ามีเลอปังแล้วก็มีลิโกะด้วยนะครับผม อ่ะมาดูทางฝั่งของจี้ข้างรางนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม อ่านี่นะ ซึ่งผมก็อ่าอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับผมอยากได้เข็มเจาะหมุดนะครับผมแล้วก็อ่า ทางฝั่งของไอ้ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมบัฟก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคส่วนอีเวนต์นี้ก็เราต้องมาสุ่มแจ็คพอตกันนะครับผมเพื่อหาลูกอมดาวนั่นเองนะครับผม อ่ะกิจกรรมการเล่นก็จะมีตามนี้เลยนะ ได้ลูกอมดาวมาล้วนๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งในอีเวนต์นี้เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูเลยนะครับผมหาลูกอมดาวเก็บไว้ด้วยนะครับผม อ่าถ้าผมรู้ว่ามันจะมีอ่าอีเวนต์ลูกอมดาวมาผมก็จะเก็บลูกอมดาวไว้แล้วนะอืม นี่ผมใช้ลูกอมดาวไปเกือบจะหมดเลยนะครับ ก็ส่วนในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นของทางฝั่งของเมกาแจ็คพอตนะครับผมห้าสิบเพชรนะแล้วก็ อ่าเป็นสุ่มธรรมดาด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาลองสุ่มธรรมดากันก่อนนะ หาลูกอมดาวนะครับผม ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับผม ก็เหมือนต่ำสุดจะได้เจ็ดสิบลูกอมดาวนะครับผมถ้าเป็น อ่าแบบสิบเพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ซึ่งนะครับผมผมก็จะหาอ่าลูกอมดาวเก็บไว้เพื่อ อ่านำมาซื้อการ์ดวัตถุดิบ A ไปอัพเอาก็ได้นะครับผมถ้า อ่าไม่มีลูกอมดาวพอที่จะไปแลกนะครับผมตั้ง เจ็ดหมื่น ลูกอมดาวนะครับผมก็ เราก็สามารถนำมาใช้แบบตัวลูกอมดาวแทนนะครับผมตัว แจกนะครับผมที่ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยลูกอมดาวนั่นเองนะครับ อ่าก็สุ่มไปนะครับผม ก็ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบลูกอมดาวออกเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า อ่าเราใช้ไปประมาณ สี่ร้อยเพชรนะครับผมว่าจะได้มากี่ลูกอมดาวนะครับ อ่ะได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะครับผมสี่ร้อยเพชรนะครับผม เมกาแจ็คพอตนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอ้โห เจ็ดหมื่น นะครับผม อ่าเจ็ดร้อยนะครับผม ห้าสิบได้เจ็ดร้อยก็ถือว่าคุ้มนะครับผม อ่าเจ็ดสิบเพชรนี่คือ ได้กำไรมายี่สิบเพชรนะครับ อ่าห้าร้อยนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อ่ะแต่อันนี้ไม่คุ้มนะครับผม เจ็ดหมื่นก็ไม่คุ้มนะครับ อ่ะสามร้อยก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม ห้าสิบเพชรนะครับผมเท่าทุนนะครับ อ่าห้าร้อยนะครับผม โอ้โหอันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผมเกลือนะครับ อ่ะเจ็ดหมื่นก็เกลือนะครับผม อ่าได้แสงแห่งเกียรติยศก็เกลือนะครับ ห้าร้อยลูกอมดาวนะครับผม ก็เมื่อกี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็หมดไปประมาณ อ่า เจ็ดร้อยเพชรได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าได้กี่เพชรว่าได้กี่ลูกอมดาวนะครับผม ได้มา สองพันห้าร้อย ลูกอมดาวนะครับผมได้ทองมาแล้วก็ได้เพชรมาเหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผมสำหรับ อ่าถ้าหักไปนะครับผมจากพัน พันห้านะครับผมก็หมดไปประมาณ ห้าร้อยกว่าเพชรได้นะครับผมก็ได้มา สองพันห้าร้อย นะครับผมก็ ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผมตอนนี้มี ห้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ อ่ะเจ็ดสิบเพชรนะครับผม ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยนะครับ ห้าสิบเพชร อ่ะเหมือนจะมีทองเมื่อกี้แวบๆนะครับผมเยอะมากเลยนะ เจ็ดสิบเพชรนะครับ ลูกบาศก์ตำนานก็ไม่คุ้มนะครับผม สามร้อยครับ สามร้อยออกครับ อ่ะห้าร้อยนะครับอ่ามีหนึ่งล้านทองด้วยนะครับพันเพชรนะครับ อ่ะอันนี้ไม่คุ้มนะครับผม ห้าร้อยนะครับ อันนี้โคตรเกลือเลยนะครับผม สามร้อยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เกลือยับนะครับผม อ่าได้ตัดนางฟ้ามานะครับผมอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมอ่าเป็นบัฟที่ เก่งมากเลยนะครับผมสำหรับตัดนางฟ้านะครับผม อ่ะตอนนี้เพชรผมหมดแล้วนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็อ่า หมดไปอยู่ประมาณอ่าเดี๋ยวตอนนี้ตีไปกลมๆก็ประมาณสามร้อยนะครับผมก็หมดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่า หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับลูกอมดาวนะ เก้าพัน ลูกอมดาวนะครับผม ก็ยังไม่สามารถแลกตัวอะไรให้เก่งๆได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูจี้กันนะครับ ใช้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยว เก้าพัน ลูกอมดาวนะครับผมผมก็อ่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บไว้แลกของเจ้าตัวของอ่าวัตถุดิบเอาก็แล้วกันนะครับผมนี่นะครับ อ่า ก็โอเคนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในอีเวนต์ต่อไปเลยนะสวัสดีครับ